การเกิดใหม่ของนักปราชญ์อายุหกขวบครับผม ตอนที่หนึ่งจุดสอง นี่เหรอ เลเวลหนึ่งความแข็งแกร่งสิบมันก็เป็นเลเวลของเด็กอะนะ เวทมนต์และพลังเวทที่เรียนรู้ไม่ได้ถูกแสดงอยู่นั้น ก็เพราะฉันไม่เคยใช้เวทมนต์สินะ เราคงต้องเรียนรู้เวทมนต์และอัพเลเวลก่อนแล้วนะ เราต้องหาที่ใกล้ๆที่กลับมาได้ทันที ก็เลยต้องหาสถานที่ที่ทดลองได้แบบไม่ยุ่งยากนะ หลังคฤหาสน์นี่แหละ เราสามารถกลับไปที่คฤหาสน์ได้ทันทีถ้าเป็นที่นี่ แถมปีศาจระดับต่ำเองก็น่าจะมีด้วย มอนสเตอร์ตัวเล็กและอ่อนแอ เรดสลาม เจอแล้ว สำหรับเด็กหกขวบ นี่แหละก็น่าจะเหมาะสำหรับเราอะนะ มันกำลังมาทางนี้ เรดสลาม มันสามารถโจมตีได้ ด้วยเวทไฟที่อ่อนแอเท่านั้น และจุดอ่อนของมันก็คือ แกนกลางในตัวของมันยังไงล่ะ เราทำได้แล้ว และได้แกนสลามมาด้วย การที่เราเอาชนะเรดสลามได้ ทำให้เราได้รับเวทไฟและเวทตรวจจับมา อย่างที่คาดไว้ แต่มันก็ยังเป็น status ของเด็กอยู่ดีอะนะ อืม พลังเวท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า คะแนนโบนัสสำหรับการเกิดใหม่ เอ๊ะ มันมากกว่าหนึ่งแสนเหรอ แต่เลเวลเก้าสิบเก้าก็แค่เก้าหมื่นเองนะ แต่เด็กเลเวลหนึ่งอย่างเราจะมาไปมีพลังเวทขนาดนี้ได้ยังไงกัน และอีกอย่างคะแนนโบนัสการเกิดใหม่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ตอนนี้เราอยู่ในป่าต้องห้ามที่ที่มีปีศาจนับไม่ถ้วนติดอยู่ในนี้โดยพลังของป่า หรือว่าจะมีคนอยู่ ใช่แล้วเราควรใช้ skill ที่มีอยู่ เวทตรวจจับ นี่ไม่ใช่เวทตรวจจับที่อยู่แค่เลเวลหนึ่งแน่ๆ เพราะมันวิเคราะห์ได้ละเอียดมากเลย นี่เหรอเด็กหกขวบที่สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างชำนาญ เหมือนป่าที่แข็งแกร่งที่สุด <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องนี้ เสียงร้องเมื่อกี้นี่มัน อยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ใกล้กันมากเลย พวกเขามีโอกาสที่จะถูกโจมตี การขอความช่วยเหลืออาจจะช้าเกินไป แต่เราสามารถใช้แค่เวทตรวจจับกับเวทไฟเท่านั้น แต่เรายังไม่เคยลองใช้เวทไฟสักครั้งเลยนี่ แต่เราจะทำยังไงดีล่ะ สวัสดีครับผมมอสเอง คุณก็น่าจะรู้จักผมดี ไม่เขายังไม่รู้จักกูเลยนี่หว่า คือผมเป็นเด็กใหม่หัดพากย์มังงะ ผมก็จะพากย์ไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามทำให้ตัวเองมีการพากย์ที่เก่งขึ้นเหรอนะ หวังว่าผมจะพากย์ได้เก่งขึ้นนะ ถ้าพวกคุณคิดยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิป เพื่อจะติจะว่าอะไรก็แล้วแต่ผมเลย ผมจะได้เอาไปปรับเปลี่ยนเสียงของตัวเอง ว่าผมจะได้พากย์ดีขึ้น สำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย